สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีนะครับ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ติดตาม Channel นะครับ RD Used Car นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ Good Car ขงเบ้งนะครับเสรีไทย 90 นะครับสามารถมาชมรถได้เลยนะฮะวันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ SUV นะเป็นรถ PPV รถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้เลยนะครับนะกับเจ้านะครับ Isuzu Mu X คันนี้นะครับ Mu X 3.0 นะครับ DVD ปี 2016 นะครับขับ 2 นะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับนะดีเซลนะครับ4สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ DDI นะครับเป็น VGS Turbo และก็ Intercooler นะครับ ในส่วนของกำลังแรงม้าคันนี้177 แรงม้านะครับ177 แรงม้าเลขไมล์ 87,000 นะคันนี้เลขไมล์น้อยมากเลยนะฮะราคาขายคันนี้อยู่ที่ 749,000 บาทนะครับ 749,000 บาทนะผ่อนประมาณ 13,000 นะครับ84 งวดนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะคันนี้นะครับรับไปเลยนะครับ นะ ไฟแนนซ์ล้นๆเลยนะฮะกับราคานะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์อย่างแน่นอนนะฮะในส่วนของตัวรายละเอียดของรถนะครับกระจังหน้า2ชั้นโครเมียมนะครับโลโก้โครเมียมอยู่ตรงกลางนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime นะครับนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับนะในส่วนนี้สเกิร์ตหน้าจะเป็นสีนะครับ จะเป็นสีออกเทานะครับนะสีบอลนะครับ ออกเทาๆหน่อยนะฮะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงเดิมนะครับนะไม่มีรอยขีดข่วนคันนี้เราปรับสภาพนะครับทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ปรับในเรื่องของสีรถนะครับรอยถลอกเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะฮะคันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกเรียบร้อยคันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักอย่างแน่นอนนะครับรถของเรานะการันตีเรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีประวัติการชนหนักชนเบาอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของด้านข้างของตัวรถคันนี้มาพร้อมในเรื่องของล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับคันนี้ดิสเบรกนะฮะล้อแม็กคู่หน้าเป็นดิสเบรกนะครับนะเป็นล้อแม็ก นะคันนี้เป็นล้อแม็ก6รูนะครับนะได้ยางอย่างดีเลยนะฮะคันนี้เป็นยางของมิชลินนะครับ นะเป็นยางของมิชลินนะฮะเป็นยางมิชลิน Performance เลยนะฮะ นะครับ เป็นรุ่น Total Performance นะฮะ ขอบ 17 นะคันนี้นะครับยางปี 2021 นะครับกับรถปี 2016 นะครับ ในส่วนของนะครับดอกยางนะครับไม่มีลายงานนะครับไม่มีดอกไม่มีลายงานไม่มีรอยแตกนะครับใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับนะภายในซุ้มล้อเดิมอยู่นะครับเบ้าโช้ค หัวน็อตไม่ขยับนะเบ้าโช้คเดิมอยู่นะครับในส่วนของถาดบันไดล่างนะครับนะถาดบันไดจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาแบบนี้เลย นะ นะครับ แล้วก็มีตัวแท็บนะครับเป็นสีบรอนซ์สีโครเมียมนะครับ นะสีนะครับเป็นสีขาวนะคันนี้นะครับสียังสวยอยู่นะครับไม่มีการกลับสีเดิมนะครับความคมว้าวความคมชัดความเป็นนูนของตัวรถยังอยู่นะครับไม่มีรอยบุบนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าพับปิดไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ นะกระจกด้านหน้าบานใหญ่นะครับนะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะฮะ หลังคานะครับพร้อมแหลกนะครับคู่หนึ่งนะครับเรียบร้อยหลังคาสวยๆงามๆไม่มีรอยขีดข่วนเช่นกันนะฮะในส่วนของกันสาดเราติดให้เรียบร้อยคันนี้นะครับนะที่มือจับก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีกันรอยนะครับ นะตัวกันรอยกันเล็บกันข่วน กันเล็บข่วนนะฮะแล้วก็มีกันเรียบร้อยใส่เรียบร้อยทั้ง4บานนะครับในส่วนของภายในนะครับคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับนะก็จะเป็นปรับมือ ฝั่งด้านข้างนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะปรับได้6ทิศทางนะครับโครงสร้างนะครับ หัวน็อตเดิมอยู่นะครับหัวน็อตมันขยับนะครับเป็นเพจในส่วนของสติกเกอร์บอกลมยางนะครับความดันลมยางก็ยังอยู่นะฮะ QC Mark ยังติดอยู่นะครับ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้จะเป็นเสา B นะฮะ เป็นเสา B ทั้งหมดเลยนะครับด้านบนนะเป็นโครงสร้างหลังคานะฮะ โครงสร้างหลังคาก็ยังเป็นรอยอาร์ตเดิมอยู่นะครับไม่มีในส่วนของการชนจากด้านข้างหรือรถตีลังกาอย่างแน่นอน นะครับหัวน็อตนะครับยึดบานประตูนะฮะ ยังเป็นหัวน็อตเดิมอยู่นะครับนะหัวน็อตยังเป็นเดิมอยู่ นะครับนะสังเกต QC ยังติดอยู่นะครับตรงนี้ นะครับนะแถบล่างนะครับนะมีแถบที่เป็นแถบยาวๆนะครับตามรุ่นเลยนะครับ MU-X นะครับเป็นโครเมียม ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ มีล็อกเบรกด้วยนะครับนะด้านล่างก็ไม่มีรอยสนิมนะคันนี้ก็ไม่เคยผ่านน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับนะปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้า6ทิศทางนะครับขึ้นบน ซ้ายขึ้นบนขึ้นล่างนะครับ เอ็นบนเอ็นด้านข้างนะฮะแล้วก็ขยับเข้าขยับออกนะฮะ ในส่วนของบานประตูนะครับบานประตูจะเป็นสีดำนะครับมีหนังตรงนี้นะฮะสีดำเหมือนกันแล้วก็มีแท็บเป็นสีดำด้านนะฮะ ในส่วนของควบคุมนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้าทั้งหมดนะครับออโต้คนขับ central lock เทล็อกกระจกอยู่นะครับ ได้ลำโพงของ Kenwood ด้วยนะฮะคันนี้เลยนะฮะคันนี้ของ Kenwood นะฮะลำโพงใน Kenwood ด้วย นะครับในส่วนของตัวกระจกนะครับเดิมมีติดฟิล์มรอบคันนะครับฟิล์มจะเป็นของ UTEC นะครับ UTEC Carbon นะฮะ CS20 นะครับตามรุ่นเลยนะฮะ อันนี้ก็เดิมๆนะครับ ในส่วนของด้านตรงนี้นะครับแผงควบคุมก็จะเป็น Air Off นะฮะนะครับ Air Off แล้วก็กระจกพับไฟฟ้าปรับมุมมองต่างๆ ครบนะครับ ตรงนี้การเลื่อนถลายของตัวรถนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับแบบ 3 ก้านแบบนี้นะครับนะด้านในก็มีจอนะฮะจอเดิมจากโรงงาน Air Auto นะฮะคันนี้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้6 speed นะ MU-X สัญลักษณ์ครบนะครับกระจกมองนะกระจกมองหลังเป็นกระจกกรองแสง แล้วก็เป็นกระจก บันทึกนะครับนะมีกล้องข้างหน้าด้วยนะฮะคันนี้ นะครับครบๆเลยนะครับสวยๆแบบนี้ MU-X นะครับนะคันนี้เป็นรถครอบครัว MU-X นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนกลางนะครับนะ สำหรับผู้โดยสารตอนกลางก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับนะสภาพสมบูรณ์ไม่มีในส่วนของเบาะขาดเบาะฉีกขาดนะครับนะเป็นเบาะดีเบาะตึงนะครับ ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะฮะ ด้านข้างนะครับ หัวน็อตยังอยู่ QC Mark ยังติดอยู่นะครับนะหัวน็อตไม่ขยับ นะสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะตรงนี้เราต้องดูนะทุกคันเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ นะเม็ดอาร์ตยังอยู่นะครับเม็ดอาร์ตเดิมอยู่นะครับ นะโครงสร้างด้านบนนะครับนะโครงสร้างด้านบนก็ยังอยู่ นะแกะได้เลยนะฮะคันนี้นะ ด้านข้างนะครับ หัวน็อตต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะฮะหัวน็อตเดิมอยู่ นะหัวน็อตไม่ขยับนะฝั่งนี้ก็ไม่ขยับด้านล่างด้านบนนะครับแผ่นประตูก็เนาะแผ่นประตูก็สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านบนมีจอนะครับ จอใช้งานได้นะครับ เชื่อมกับจอด้านหน้าได้เลยนะครับ เล่น DVD ได้คันนี้จะเป็น DVD นะฮะก็สามารถเปิด DVD นะครับนะเปิด DVD ได้เลยนะฮะ ช่อง USB ก็มีนะฮะ ตรงนี้มีช่องระบายเป็นผู้คุมแอร์ด้านหลังนะครับนะปรับได้ 3 ระดับนะครับ นะด้านหน้าก็จะเป็น power outlet นะครับ แล้วก็ที่ 10 USB 2 ช่อง นะครับ ตรงกลางนะครับนะตรงกลางก็จะพับมือได้นะครับ ถ้าผู้โดยสาร ด้านตรงกลางนั่งแค่ 2 คนเนี่ยสามารถดึงออกมาแล้วก็วางมือได้ แล้วก็ใส่แก้วน้ำวางแก้วได้อีก 2 จุด ด้านข้างอีก 2 เป็น 4 นะครับ ด้านหลังนะครับนะโดยสารตอนหลังก็นั่งอีก 2 คนนะวางแก้วได้นะมีที่วางแก้วเรียบร้อยนะฮะนั่งได้นะครับนั่งได้จริงนะครับ2 คน 7 ที่นั่งนะตรงกลาง 3 ด้านหน้าอีก 2 ก็เป็น 7 ที่นั่งนั่นเองนะครับ นะในส่วนด้านบนนะครับมีสปอยเลอร์นะครับมีเสาอากาศ รูปครีบฉลามนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์ ทางโรงงานนะครับเนาะในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ยังอยู่นะสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับเข้ามาแล้วนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับนะด้านท้ายมาพร้อมกับไฟไฮโดรเจนนะครับสัญลักษณ์ MU-X ครบๆนะครับนะครบๆแล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยด้านท้ายสวยด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับด้านท้ายนะครับเนาะมีระบบไล่ฝ้านะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยคันนี้นะครับนะ MU-X เลยนะฮะ นะแล้วก็มีไฟตัดหมอก ไฟสะท้อนแสงอีกคู่หนึ่งด้านหลังเรียบร้อยนะครับ นะในส่วนของยางอะไหล่ครบนะครับอุปกรณ์แม่แรงนะครับครบ ท่อไอเสียเดี่ยวนะฮะด้านหลัง สวยแบบนี้เลยนะฮะ เปิดด้านหลังสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับด้านท้ายนะครับยังไม่เป็นระบบไฟฟ้านะยังเป็นระบบ ปรับมืออยู่นะดึงนะเป็นมืออยู่นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับฝาท้ายโครงสร้างกันก่อนเลยนะฮะ หัวน็อตนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ขยับนะครับ QC Mark ติดอยู่นะฮะ นะยังอยู่ในสภาพดีเยี่ยมอยู่นะครับนะหัวน็อตเห็นชัดเจนนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับนะ ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีรอยขันนะครับเดิมๆอยู่ นะเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนไม่มีประมาณการชนจากด้านหลังนะครับนะตรงนี้ก็ยังชัดเจนนะครับนะไฟท้ายก็เป็นไฟเดิมไฟโรงงานไม่มีการชนจากด้านหลังทำให้ไฟแตกอย่างแน่นอนนะครับ เดิมๆอยู่นะฮะตรงนี้ต้องเก็บสัมภาระนะฮะก็เก็บของเก็บพวกรองเท้าได้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ที่เสียบอะแดปเตอร์ตรงนี้อันหนึ่ง นะฮะ เบาะพับได้นะครับคันนี้ นะเบาะพับได้เลยนะครับนะแบบนี้เลย นะ พับได้ทำให้พื้นที่การใช้งานมากขึ้นนะครับนะวางของวางได้หมดเลยนะฮะ ที่วางแก้วครบๆนะภายในสวยๆแบบนี้ ช่องระบายอากาศครบทุกจุดนะครับนะ เย็นฉ่ำเลยนะฮะสำหรับตัวเอก็เย็นฉ่ำนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับนะด้านข้างก็ นะครับนะด้านข้างของตัวรถเดิมอยู่จากโรงงานนะคันนี้สวยๆแบบนี้ นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับเป็นเครื่องเชื้อเพลิงดีเซลนะครับนะเชื้อเพลิงดีเซล นะสะอาดสะอ้านเรียบร้อยสวยงามนะคันนี้ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมนะรายละเอียดของรถได้เลยนะครับนะกับตัว รถครอบครัว7ที่นั่งนะครับแบรนด์ MU-X นะครับเป็น Isuzu MU-X นะครับ 3.0 DVD นะฮะคันนี้ขับ2 ออโต้ปี 2016 นะครับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับผ่อน 13,000 นะครับคันนี้ 84 งวด นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับห้องเครื่องยนต์ของเจ้า MU-X นะครับ 3.0 DVD คันนี้ปี 2016 นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซล 4 สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI นะครับ Blue Power นะฮะในส่วนของตัวเทอร์โบจะเป็นเทอร์โบ VGS แล้วก็ Intercooler นะฮะให้กำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 177 แรงม้านะครับ เลขไมล์ 80,000 กว่านะฮะสวยๆปี 16 คันนี้นะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบเดินปกติ ระบบสายพานต่างๆของเหลวคันนี้นะครับเราดูแลให้ทั้งหมดนะฮะสวยๆแบบนี้ ในส่วนของโครงสร้างภายในนะครับ QC Mark ต่างๆ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ หัวน็อตเดิมอยู่นะฮะเรามาดูในส่วนโครงสร้างด้านข้างนะครับ หัวน็อตตรงนี้ยังไม่ขยับนะครับ นะหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับนะโครงสร้างของด้านข้างของตัวรถอยู่นะครับอยู่ในสภาพดีเยี่ยมเบรก ABS นะฮะโลโก้ต่างๆสติ๊กเกอร์นะฮะอยู่ครบเลยนะครับนะเรามาดูในส่วนของด้านข้างนะครับนะโครงสร้างด้านหน้าเลยนะฮะด้านหน้ายังอยู่ในสภาพดีเยี่ยมเลยนะฮะ นะไม่ขยับเลยในส่วนของตัวรถนะฮะ แผ่นเพจนะครับนะแผ่นเพจมอกสัญลักษณ์ต่างๆสติ๊กเกอร์ครบ นะครับแบตเตอรี่นะฮะคันนี้ได้แบตเตอรี่ของ Power Max นะครับนะ เป็นของ TRI นะฮะ Power Max นะครับนะ สวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมนะครับหัวน็อตเดิมจะไม่ขยับเลยหัวน็อตไม่ขยับ นะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะสติ๊กเกอร์ต่างๆ ครบนะเครื่องยนต์เดิมเรียบนะครับเดินนิ่งนะครับนะ ตอนนี้ผมติดเครื่องยนต์อยู่นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ฟังในส่วนของเครื่องยนต์เข้าไปด้วยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลขไมล์นะภายในนะฮะ นะครับคันนี้นะครับ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับนะหน้าปัดด้านหน้าก็จะเป็นหน้าปัด อนาล็อกนะครับกึ่งดิจิตอลนะฮะ เลขไมล์ก็เป็นเลขไมล์เดิมจากโรงงานนะฮะคันนี้เลขไมล์87,000นะครับ354นะไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นเองนะครับรถปี 2016 คันนี้ 6 ปี ใช้งานไปแล้ว 6 ปีไมล์ 80,000นะครับไมล์น้อยมากนะครับ ในส่วนของจอนะครับด้านนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะ DVD นะฮะ เสียบ DVD ได้นะฮะตรงนี้จะเป็นเสียบ DVD นะฮะ มีระบบ Eco เรียบร้อยนะครับนะ พวงมาลัย multi นะครับควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสาย นะตรงนี้ก็จะเป็น นะระบบ Cruise Control นะ Cruise Control ได้ตรงนี้ นะ Cruise Control ก็ใช้งานได้นะครับนะได้ Push Start นะคันนี้ก็จะเป็นกุญแจ Keyless Entry นะฮะ Keyless Entry นะฮะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นะ ในส่วนของแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับแบบออโต้ไปเลยนะฮะ แล้วก็มีควบคุมแอร์ด้านหลังก็มีนะครับนะตรงใกล้ๆกับจอด้านหลังก็มี ในส่วนของตรงนี้นะครับอะแดปเตอร์วางของได้นะครับนะเกียร์ออโต้6 speed แบบนี้ นะครับ มี shift lock เรียบร้อยนะครับ นะที่วางแก้วเรียบร้อยคันนี้นะฮะเก็บของตรงนี้ได้นะฮะตรงนี้ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มี power outlet นะครับใหญ่ๆอีก1จุดตรงนี้นะฮะ ในส่วนด้านล่างนะครับนะเอกสารการใช้งานรถก็มี นะครับในส่วนของด้านหลังในส่วนของกระจกมองหลังนะครับนะเป็นกระจกกรองแสง ตรงนี้กระจกนี้เป็นกระจกที่บันทึกนะครับด้านหน้านะฮะ นะเป็นบันทึกด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับมีจออยู่ตรงนี้นะฮะ มีกล้องแล้วก็มีจอให้เห็นเป็นกล้องบันทึกนะครับและกรองแสงให้เรียบร้อย นะครับในส่วนของที่บังแดดนะครับฝั่งคนขับนะยังติดพลาสติกอยู่เลยนะฮะยังไม่ได้ถอดเลยนะฮะ สภาพดีเยี่ยมแล้วก็ไม่มีกระจกนะฝั่งนี้จะมีกระจกฝั่งด้านข้างนะครับนะด้านข้างมี สำหรับ Airbag นะครับ Airbag มีด้านหน้าอีก2จุดนะครับนะ ด้านหน้าอีก2จุดนะครับด้านหลังอีกนะด้านหลังอีกมีด้านหลังอีกนะเครื่องเสียงได้ของได้จะได้ของ Kenwood นะฮะ นะเครื่องเสียงเดิมนะเป็นเครื่องเสียงของ Kenwood เลยนะครับรับรองนะครับเสียงกระหึ่มนะฮะสบายๆนะฮะ สวยๆนะครับเราไปดูด้านหลังให้นะฮะด้านหลังก็เป็นเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะฮะเบาะก็พับไปแล้วเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเบาะก็เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับพับเก็บเป็น 100% เป็น 50:10 เลยนะฮะ50นะสวยๆเบาะหนังนะครับนะ เบาะหนังปรับมือนะครับนะจะได้ฝั่งคนขับอย่างเดียวที่เป็นเบาะไฟฟ้า นะครับเบรกก็ระบบเบรกก็ดิสเบรก ABS นะระบบเบรกดิสเบรก ABS ด้วยนะฮะ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ สนใจยังไงก็ติดต่อนะครับติดต่อได้รายละเอียดของรถนะก็ติดต่อนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน บริการส่งรถนะครับที่บ้านนะ ขึ้นยันแม่ไปส่งที่บ้านหน้าบ้านได้เลยนะครับเรามีบริการอยู่นะครับนะสนใจยังไงติดต่อผมนะครับผมวังนะครับ 0621837570 นะครับเบอร์ผมเองนะครับนะช่อง RD Used Car นั่นเองนะครับสามารถติดตามนะครับทางช่องนะครับ RD นะครับ RD Used Car ช่อง YouTube นี้เลยนะฮะก็ดูในเรื่องของรายละเอียดรถรุ่นต่างๆใน playlist ได้เลยนะครับผมก็จะวางนะครับเป็นหมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Isuzu Toyota ทุกรุ่นนะครับผมได้การรีวิวให้เรียบร้อยลูกค้าก็สามารถได้ไปชมได้สนใจยังไงก็ทักไลน์มาหรือไม่ก็โทรมานะโทรมาได้เลยหรือไม่ก็เขียนคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามเลยนะฮะ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อผมนะครับผมไฟอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับรถครอบครัวคันนี้เลยนะฮะ Isuzu Mu X 3.0 DVD ปี 16 คันนี้ขับ2 เกียร์ออโต้นะครับ ราคาขาย 749,000 นะฮะฝากด้วยนะครับ รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับ RD Used Car นะครับหรือแฟนเพจนะครับไปดูภาพนิ่งนะครับการอัปเดตของรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือช่องเพจก็จะเป็น RD Used Car เช่นกันนะฮะ นะครับก็ฝากด้วยนะครับนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนนะครับติดตามได้เลยนะครับสวัสดีครับ